นี่จะชวนเพื่อนๆมาตำขนุนเพื่อนๆนี่คือขนุนที่ป้าโมกต้มไว้เมื่อวาน อันนี้พริกก็ก็คืออยู่ในในครกแล้วก็ลืมไปว่า นะเนี่ย ป้าโมกก็จะใส่ตรงนี้ตรงนี้ก็ที่ตำนี้ก็มี พริกที่เราเอาไปจี่นะเพื่อนๆนะ พริกเม็ดเล็กเม็ดใหญ่ก็ได้แล้วแต่แล้วแต่เพื่อนๆชอบ ป้าโมกก็จะใส่พริกเอาไปจี่แล้วแล้วก็มีกระเทียม มีหอมแดง มีขิงโอ้ยไม่ใช่ขิงมีข่า ข่าอ่อนนะเพื่อนๆป้าโมกก็จะเอามาตำตรงนี้ ตำเนี่ยตรงนี้ตำได้แป๊บแป๊บหนึ่งละอันนี้ก็มีจะใส่กะปิ กะปิก็ใส่กะปิเค็มกับกะปิจืด ใส่ประมาณสองช้อนชาอย่างเงี้ยเพื่อนใส่ นี่ก็คือขาดไม่ได้แต่ว่าน้ำปลาร้าป้าโมกจะใส่ทีหลังนะน้ำปลาร้าอันนี้ก็มีถั่วเน่า ถั่วเน่าก็เหลืออยู่หน่อยหนึ่ง ก็คิดว่าคงพอใส่แต่ใส่เยอะเดี๋ยวมันกลิ่นแรง ประมาณเท่านี้คือถั่วเน่า นี่นี่นี่คือถั่วเน่าป้าโมกก็จะใส่ถั่วเน่าโขกโขกถั่วเน่าก่อน โขกถั่วเน่านี่อันนี้ได้ประมาณเท่านี้เห็นไหม นี่คือถั่วเน่า นี่คือถั่วเน่า อันนี้พริกนี้ก็จะโขลกโขลกให้เข้ากันนะเพื่อนโขลกให้เข้ากันตรงไอ้ พริกพริกที่ป้าโมกไว้นะอ่ะเดี๋ยว ก็เดี๋ยวจะสั่น มันเป็นโต๊ะเดียวกันเนี่ยอันนี้คงไม่สั่น แล้วเดี๋ยวมาดูป้าโมกหั่น หั่นขนุนนะหั่นขนุนไปเขาเรียกว่า หั่นขนุนแล้วเอามาตำอีกทีนึงนะเพื่อนเดี๋ยวอ่ะ หั่นมาตำอีกทีนึง เดี๋ยวนี้ใส่เดี๋ยวทิ้งก่อน เนี่ยแล้วก็จะเอาแกนมันออกแล้วบางคนเขาจะเอาแกนตำไปด้วยแต่ป้าโมกไม่เอา เอานิดหน่อยนะคือเอาไม่เยอะอ่ะเอาไม่เยอะ ก็ให้จะได้ก็จะได้ประมาณนี้เดี๋ยวให้ดูนะ ก็จะได้ประมาณนี้ใช่ไหมได้ได้ประมาณเนี้ยเนี่ย เดี๋ยวป้าโมกจะเอามาตำตำเสร็จเดี๋ยวค่อยดูอีกทีนะว่าเป็นไงนะเออเนี่ย ขนุนป้าโมกก็อยู่ในครกแล้วเพื่อนๆ อยู่ในครกแล้วเดี๋ยวป้าโมกลืมบอกไปว่าต้องใส่มะเขือเทศด้วยไง มะเขือเทศลูกเล็กๆมะเขือเทศเมืองเมืองไม่มีเพื่อนๆมีแต่มะเขือเทศแบบเนี้ย ลูกจะโตนิดนึง เดี๋ยวป้าโมกก็จะหั่นมะเขือเทศ ตอนนี้หั่นไปหน่อยแล้วหั่นมะเขือเทศเสร็จแล้วก็เอามาคลุกเคล้ากัน จริงอยากได้แบบนี้ไงของของมันไม่มีละอยากได้แบบเนี้ยมันเหลือหน่อยเดียวนะ มะเขือส้มหรือมะเขือเทศเมืองเมืองอ่ะเพื่อนๆเนี่ย เดี๋ยวป้าโมกก็จะเอาใส่ไปใส่แล้วก็จะโขลกรวมกัน อ่าเห็นไหมเนี่ยโขลกเสร็จแล้ว เราก็จะตักมาแล้วเอาไปผัดทุบๆกระเทียมแล้วเอาไปผัด ป้าโมกไม่ใส่หมูไม่ใส่อะไรนะ ใส่แต่น้ำปลาร้า เดี๋ยวกัน มาโขลกรวมกันอีกทีนึง เอามาคลุกเคล้ากันอีกทีหนึ่งว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะ สีสันและสวยงามไหม เนี่ย เนี่ย เอามาให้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 รู้ว่ามะเขือเทศ แตกหน่อยหนึ่งอ่ะให้แบบว่าให้ละเอียดนิดนึงแบบว่าไม่ให้เป็นชิ้นอ่ะ ป้าโมกเสร็จแล้วก็จะมี อันนี้จริงเขาจะใส่ทีหลังเดี๋ยวป้าโมกตอนเสร็จตักตักตักไอ้ ขนุนใส่กระมังเสร็จแล้วเดี๋ยวป้าโมกก็จะฉีกฉีกใส่เลยแล้วผัด เนี่ยจะคลุกเคล้านิดหน่อยเองเพื่อให้ให้มันให้รู้ว่าไอ้ใส่มะเขือเทศแล้วนะให้สีสันสวยงามแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวป้าโมกจะตักให้ดูเลย ตักให้ดูเลยว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวป้าโมกจะเอาไปผัดอีกทีหนึ่งไง เสร็จแล้วก็จะเอาไปผัดอีกทีหนึ่ง หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะนี่นี่ สีสันก็จะสวยเดี๋ยวมะเขือเทศก็ จะแตกบุบะบุบะนิดหน่อยนี่เสร็จแล้วก็เดี๋ยวป้าโมกอันนี้วางนี่ก่อนนี่วางเห็นไหม จะฉีกจะใส่สักสองใบสามใบ จะฉีกประมาณเนี้ย เสร็จป้าโมกก็จะใส่เอาไปผัดเลยคือก็คือว่าไม่ใส่ทีหลังละ บางคนเขาจะใส่ทีหลังไปมันไม่สะใจไม่โดนใจ ก็จะใส่แบบนี้ไปเลยเดี๋ยวก็ป้าโมกก็จะทุบกระเทียมแล้วเอาไปผัดอีกทีหนึ่งโอเค เดี๋ยวมาดูอีกทีหนึ่งว่าผัดเสร็จแล้วจะเป็นยังไง แบบนี้เดี๋ยวป้าโมกตักใส่กระมัง ใส่กระมังก่อนแล้วจะกินแล้วค่อยตักใส่ถ้วยอีกทีหนึ่ง ก็จะเยอะอยู่เหมือนกันนะอันนี้ครึ่งลูกนะ ก็เหลืออีกครึ่งลูก นี่ น่ารับทานไหมนี่หอมมากเลย นี่เห็นไหมป้าโมกไม่ใส่เนื้อไม่ใส่แคบหมูอะไรก็ผัด เขาเรียกอะไรกะปิถั่วเน่าปลาร้า พริกแกงก็โอเคเท่านี้ก็สุดยอดแล้วเพื่อนๆแต่เดี๋ยวจะมีก็คงจะเป็นไข่เจียวแอมนิดนึงจบข่าวหรือไข่เค็ม โอเคตำขนุนของป้าโมกก็พร้อมรับทานแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆ